หมาเอ้ย ไอหมาปั้นเอ้ย ไอหมาปั้นปั้นเอ้ย ทำอะไรอ่ะ เออ เออ ณัฐนนท์เอ้ย ณัฐนนท์เอ้ย ใครชื่อณัฐนนท์วะ ใครวะ ไอหมาชื่อณัฐนนท์เหรอเออ เออ อะขี้แงหลายเด้อดักขี้ไห้เด้อ ดาดาขี้แงหลายเด้อดักงอแงงอแงเด้อ ให้อาตุ้ย อาตุ้ยเอ้ย
ให้กับ
ไม่แขวนเสื้อตีเลยไม่แขวนเสื้อตีเลย
ให้กับ เยอะเลย
ไม่แขวนเสื้อตีเลยตุ้ยตีเลยเปียกก้นมันเลย
ก้น
ไผดื้อไผดื้อ ไผงี่เง่าไผงี่เง่าอ่ะเปียกก้นมันเลยตุ้ยเปียกก้นมันเลย
ก้นมัน
โดนแน่แน่
ก้น
โดนแน่แน่
ก้น
โดนแน่แน่ โดนตีแน่แน่อาบน้ำเนอะ
เบิ่งโทรทัศน์ผู้ได้บาด
ว่า บัดแล้วพันยามคืนมันสิได้เปิดให้เบิ้ง
เปิดโทรทัศน์ก็มิดแจ๊บโลดล่ะครับเบิ่ง
นะ ดูทีวีเป็นแล้วเหรอ อะดูทีวีเป็นแล้วเหรอมันเห็นแสงเนี่ย
เลี้ยวเลี้ยวหาเขาได้บัด
นะ สิไปลินน้ำขาวะลุกเลยลุกเลยคานไปเลย คานไปเลย